ที่เห็นว่าสะอาด แน่ใจเหรอครับว่าสะอาดจริง นี่คือสิ่งที่ฟ้องว่าเรายังดูแลสุขภาพช่องปากได้ไม่ดีพอ จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมการแปรงฟันสองครั้งอย่างสม่ำเสมอ ถึงยังมีปัญหาฟันผุและเหงือกอักเสบได้ แล้วต้องทำยังไงถึงจะเห็นเจ้าพลัคตัวร้าย หรือคราบจุลินทรีย์นี้ได้อย่างจะๆจริงๆ เราสามารถใช้เครื่องตรวจสอบคราบพลัคที่หลงเหลืออยู่ โดยมันจะเรืองแสงคราบพลัคให้เห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้ววันนี้เราไป challenge กันดีกว่า ว่านักศึกษาผู้เพิ่งแปรงฟันออกมาจากบ้าน ยี่สิบ คนจะมีคราบพลัคเหลือในช่องปากกี่คนตามไปดูกันครับ แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะแปรงฟันวันละสองครั้ง แต่ก็ยังมีคราบพลัคที่หลงเหลืออยู่ คราบพลัคจริงๆ แล้วไม่สามารถทำความสะอาดได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะคราบพลัคมีการก่อตัวเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมไม่ให้ระดับคราบพลัคอยู่ในปริมาณที่มากเกินไป การทำความสะอาดหรือ Mechanical Plaque Control เป็นวิธีที่ถูกที่สุดทำได้ทุกวันโดยการแปรงฟันให้ครบทุกซี่ ทุกด้าน และที่สำคัญอย่าลืมทำความสะอาดซอกฟันด้วยไหมขัดฟัน และแปรงซอกฟันด้วยนะครับ หรือการใช้สารต่างๆ ในการควบคุมคราบพลัค สารเคมีเหล่านี้ก็เช่น Essential Oil ไตรโคซาน ซิงค์ สารเหล่านี้จะถูกใส่เข้าไปในน้ำยาบ้วนปาก หรือว่ายาสีฟันของเรานั่นเองครับ ซึ่งสารเหล่านี้สามารถชะลอการก่อตัวของคราบพลัคได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ พบทันตแพทย์ทุก หก เดือน เพื่อสุขภาพช่องปากและฟันที่ดี สะอาดจริง ไม่จกตา